บอกว่ามีอาวุธอันเป็นผู้ฆ่าคนฆ่าคนโดยเจตนา
มีอาวุธปืน เอา
บอกว่ามันมีอาวุธปืนครอบครอง
อยู่ไหนอาวุธครอบครองอยู่ไหน
นี่แล้วเนี่ย
อาวุธครอบครองอยู่ไหน
มันเขาอนุญาตว่า
ให้คนเข้ามาทำไมคนบอก
เอาข้อหาฆ่าคนตายมาให้หมาหน่อย จับคนเลี้ยงวัวมาอธิบายเรามึงด้วยตำรวจ
อันเนี้ยเอามาจับมาลูกของข้อห้ายัง
เออ
ก็คือยากยากให้มาก็คือว่ายากให้มาว่าให้มาสอบอันก็คือว่ามาเฮ็ดสอบสวนคดีไหมว่าเป็นคือไรมันเป็นมาจับแบบนี้
เออ
เราเป็นผู้ต้องหาแล้วบอกว่ามีอาวุธอันเป็นผู้ฆ่าคนฆ่าคนโดยเจตนา
มีอาวุธปืน เอา
บอกว่ามันมีอาวุธปืนครอบครอง
อยู่ไหนอาวุธครอบครองอยู่ไหน
นี่แล้วเนี่ย
อาวุธครอบครองอยู่ไหนเลยแอนจากตรงนี้เลย ให้เอามาบรรยายให้ลูกลูกบ้านฟังด้วย
เขาต้องการที่จะพึ่งพาตำรวจแต่ว่าตำรวจมาทำแบบนี้กับเราได้ยังไง
ประชาชนฟังเบิ้ง มันเป็นแบบใด
แฉเด้อจากซอยแฉออกไปอะ
มันเป็นแบบใด
ก็แฉแบบไหนจะก็แฉบ่เป็น
อธิบายออกมาเบิ่งด้วย ทางเริ่มมาอธิบายเบิ่งด้วย
เอามา ออกมาตรงนี้เลยค่ะ
ไม่เอา
คนที่เหลือก็ไม่เอา
ตายก็ตายไปผมจะไม่ดูแลไม่ดูแลอีกแล้ว
ดูแลแล้วก็มีความผิด
ดูแลก็มีเรื่องมีราวจับคนดูแลอีกไม่เอา
ก็คือว่าเราอยากจะให้สอบสวนคดีใหม่ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่โปร่งใสค่ะ
อืม
คุณเอาหลักฐานที่ไหนคะมาบอกว่าลูกฉันเอาปืนไปยิงเขาและฆ่าคนโดยเจตนา
คุยคุยกับท่านดีๆสิ จะมายังไงจะเอายังไง
ค่ะ
มันเขาอนุญาตว่า
ให้คนเข้ามาทำไมคนบอก
เป็นผู้ต้องหาแล้วบอกว่ามีอาวุธอันเป็นผู้ฆ่าคนฆ่าคนโดยเจตนา
มีอาวุธปืน เอา
บอกว่ามันมีอาวุธปืนครอบครอง
อยู่ไหนอาวุธครอบครองอยู่ไหน
นี่แล้วเนี่ย
อาวุธครอบครองอยู่ไหน
รั้วรอบเนี้ยเขาขายเสร็จแล้วเขามีแผนที่จะไปเรียนต่อ เขาต้องมีพฤติกรรมหลบหนีใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะคงจะไม่ได้มีน้ำใจที่จะไปช่วยประคองลุกขึ้นมาเพื่อให้มีลายนิ้วมือติดตามตัวใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็คงจะวิ่งหายหนีเข้าไปในป่าไปเลยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาอะทั้งโทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยทั้งโทรบอกอาให้โทรตาม
ตำรวจให้คำอธิบายเราแต่งแต่น้องหินเราจะไม่ได้มาถึงที่นี่ค่ะ ที่เราข้องใจมากเลยค่ะ หลักฐานไม่มีสักอย่างแม้ตัวคนหรือว่าเป็นปืนเป็นกระสุนเราไม่เคยเจอเลย ปืนมาจากไหนคะ ข้อกล่าวหาพยายามฆ่าเนี่ยค่ะ ปืนหลักฐานเนี่ยอยู่ตรงไหน ตำรวจเอามาจากไหน ข้าวเมาปืนเอาไปตรวจก็ไม่เจอ ปืนก็ไม่เคยเจอกับเด็กแล้วทำไมเอาเข้าไอ้ข้อกล่าวหาไม่ให้เด็กว่าพยายาม
ประมาณนี้
สองสองเดือนนี่ก็คือรวบรวมระยะเวลาที่การขึ้นศาลอะไรใช่ไหม
อ่าสองเดือนนี่ประมาณอ่าเราส่ง
ก็คือว่า
คือความผิดสองอยู่ในกระบวนการแล้ว นะครับยังไม่จบกระบวนการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนว่าการอำนวยความเป็นธรรมเนี่ย นะครับท่านสามารถที่จะตรวจสอบในทุกกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่ตำรวจนะครับตำรวจมาสอบปากคำตรวจที่เกิดเหตุให้ นะครับตรงนี้เป็นกระบวนการทางกระบวนการทางยุติธรรม คำถาม คงจะไม่มีคำถามณวันนี้ที่ถามถามมานะ ผมคิดว่ามันยังตอบไม่ได้
ผมไปเลี้ยงวัวครับแล้วมันได้ยินเสียงคล้ายเครื่องตัดหญ้าระเบิดนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่สนใจแล้วแต่ใจหนึ่งแบบ มีครั้งหนึ่งน้าเคยไปช่วยคนที่จมน้ำครับแล้วรอด
จมน้ำมารอดชีวิต
ครับผมเนี่ยเป็นญาติกันนี่แหละครับ
กันนี่นะเนี่ยผู้ว่าผู้เนี่ย
ผมก็เลยตัดสินใจจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ว่าก็เอะใจถ้าเกิดมันเป็นปืนเขาจะยิงสวนมาหรือเปล่า ผมก็ชั่งใจประมาณห้านาทีก็เลยคิดขึ้นมาว่า ยังไงเราต้องช่วยคนไว้ก่อนถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเราจะเสียใจทีหลังนะครับ พอเข้าไปแล้ว หัวคนมัน มุดอยู่ใส่ใบมีดนะครับผมก็กลัวเลือดมันไหลออกหมดตัวนะครับ ผมก็เลยพลิกคนขึ้นมา แล้วก็โทรหนึ่งหกเก้าแล้วก็โทรหาอาผม อาเขาก็โทรไป ทางญาติญาติเขาก็มาครับ
ตาย
แล้ว มาวันที่ยี่สิบสามนะครับ ตำรวจเชิญตัวไป ที่จุดผมเลี้ยงวัวนะครับ เดินมาแล้วชี้หน้าผมบอกมึงนี่อะไรเป็นคนทำเอามือขัดหลังแล้วก็จับคอรถบอก รอยเท้าเนี่ยเป็นรอยเท้ามึง มึงเอาปืนไปทิ้งไว้ไหน มึงบอกมามึงนี่อะไรเป็นคนทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคครับทั้งที่เราอยากไปช่วยอยากช่วยคนอุบัติเหตุจริงๆนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจเขาคุมตัวเรามาที่สภเลยใช่ไหม
ก็ไม่ครับจะจะมาค้นบ้านครับตอนแรกแม่อยู่ด้วยไม่มีหมายศาลวันถัดมาก็มาค้นบ้านก็ ตรวจสอบก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับ
หมายถึงว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาค้นที่บ้านเราเลย
มีครับวันวันวันแรกก็จะมาค้น แต่ว่ามันไม่มีหมายศาลแม่ก็เลยไม่ให้ค้นครับวันถัดมาเอาหมายศาลมามาค้นก็ไม่มีอะไรครับผู้หญิง
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ก็ บอกว่ารอ รอไปสู้ในชั้นศาลเดียวครับ
ความเป็นธรรม
เมื่อวานผมถามหาผลตรวจเขม่าก็ไม่บอกไม่อะไรครับ ผมบริสุทธิ์ใจเต็มที่ครับวันนี้ผมต้องการมาขอความบริสุทธิ์ครับ
มาขอความเป็นธรรมว่าอย่าจับแพะเลยค่ะ
ผมจะไม่มีไม่แจ้งความไม่แจ้งอะไรเลยครับถ้าถ้าผมเห็นแล้วนะผม